สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์น้องนะคะ วันนี้น้องมีข่าวนะคะ ข้อมูลข่าวสารจะมาแจ้งนะคะ แล้วก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะสำหรับรถ mu-x นะคะถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้องแจ้งโปรพิเศษให้นะคะอ่า วันนี้นานๆเราจะมาไลฟ์ในเพจนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเราจะไลฟ์ในส่วนของอ่า TikTok นะคะ ส่วนใหญ่เราจะไลฟ์ TikTok เป็นประจำนะคะ ฝากช่อง TikTok ของเราด้วยนะคะ ฝากช่องต่อต่อด้วยนะคะ อ่า ลูกค้าท่านไหนเข้ามาแล้วนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะจ๊ะ วันนี้เดี๋ยวน้องมีข่าวมาแจ้งนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีด้วยนะคะ วันนี้น้องมาไลฟ์ทางเพจนะคะ จะมีข่าวข้อมูลข่าวสารมาแจ้งลูกค้านะคะอ่า ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะรอ รถหรือว่าอยากได้รถนะคะ ในส่วนของอ่า mu-x อยู่นะคะอ่าน้องมีข่าวจะมาแจ้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้องจะพาไปชมรถด้วยนะคะอ่าถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อ่า ข่าวนะคะที่น้องจะมาแจ้งนะคะอ่าข่าวที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือของเรานะคะจะเข้างานมอเตอร์โชว์นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ มีนานี้นะคะอ่าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากเข้าร่วมงานนะคะ ก็สามารถเข้าร่วมงานได้นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะทักมาสอบถามได้นะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกเข้าร่วมงานนะคะ เราก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ให้สำหรับลูกค้านะคะ ที่ก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะคะ อยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะคะ เพียงนะคะลูกค้าโอนจองนะคะอ่า โอนจองเข้ามานะคะ คุยโปรโมชั่นนะคะ คุยโปรโมชั่นนะคะ ถ้า โอเคแล้วนะคะ ชอบโปรโมชั่นที่เราเสนอให้นะคะ ลูกค้าโอนจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการส่งไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่จังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะคะ เสียงชัดเจนดีไหมคะ อ่า เดี๋ยวน้องขออนุญาตสักครู่นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตใส่ไมค์แป๊บนึงนะคะ เสียงมันจะก้องๆหน่อย เดี๋ยวน้องใส่ไมค์แป๊บนึงนะคะ สักครู่ค่ะ อ่ามาแล้วค่ะ เสียงชัดเจนไหมคะ ขอ test ไมค์แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ามาแล้วค่ะ เสียงชัดเจนไหมคะ ขออนุญาตเช็คไมค์แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเช็คไมค์แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้สำหรับโปรขับโฟใช่ไหมคะ มีจ้า โปรขับโฟนะคะ เสียงชัดเจนดีไหมคะ โฟใช่ไหมคะมีจ้า โปรขับโฟนะคะ เสียงชัดเจนดีนะคะ อ่า ลูกค้าท่านไหนสนใจรถรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวน้องนะคะจะทำโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่น cab four นะคะสำหรับ cab four นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรถ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตอนนี้ของเราก็ยังมีรถให้อยู่นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ยังมี ยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้อยู่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้รถ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ แต่ว่าน้องขอด่วนนิดนึงนะคะ ด่วนด่วนด่วนนะคะ เพราะว่าจำนวนจำกัดนะคะ รถ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เริ่มทยอยหมดแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ลูกค้าค่อนข้างให้ความสนใจในส่วนของรถเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า กันเยอะมากๆนะคะ เช่นเดียวกันนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ ที่น้องจะมานำเสนอนะคะสำหรับอ่า Elegant นะคะ mu-x Elegant นะคะ ตอนนี้เครื่องยนต์ สองจุดสอง เรานะคะ รถค่อนข้าง ขาดแล้วก็รอนานนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหน ไม่อยากรอรถนะคะ ตอนนี้นะคะ Elegant นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตอนนี้นะคะ ของเรายังมีสีดำอยู่นะคะอ่า ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้เกรด Elegant นะคะ ก็รีบเลยนะคะ ตอนนี้ Elegant ของเรายังมี หนึ่งจุดเก้า อยู่นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ใช้เงินออกรถน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับ mu-x Elegant นะคะอ่าออปชั่นทุกอย่างเหมือนกันนะคะ เหมือนเครื่องยนต์ สองจุดสอง เลยนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันแค่เครื่องยนต์เท่านั้นเองนะคะอ่าแตกแตกต่างกันแค่เครื่องยนต์นะคะสำหรับ mu-x Elegant นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ โปรพิเศษนะคะที่น้องจะเสนอวันนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็สามารถออกรถได้เลยนะคะ เป็น mu-x นะคะ เกรด Elegant นะคะ เป็นสีดำนะคะ รถสีดำนะคะ ตอนนี้นะคะ จริงๆสีดำเนี่ยค่ะ น้องอยากจะแนะนำเลยนะคะ ถ้าลูกค้าออกรถสีดำนะคะ เท่ดุดันมากนะคะสำหรับสีดำนะคะ ถ้าเคลือบแก้วนิดนึงนะคะ สวยเลยนะคะ เคลือบเซรามิกนะคะ เวลาฝนตกนะคะ ก็มันก็สามารถชะล้างไปได้เลยนะคะอ่ารอยไม่ติดเลยนะคะอ่าสำหรับลูกค้าต้องการหา cab four นะคะ ลูกค้าสนใจ หนึ่งจุดเก้า หรือ สองจุดสอง คะสำหรับ cab four ตอนนี้ของน้องมี หนึ่งจุดเก้า ด้วยนะคะ cab four หนึ่งจุดเก้า ตอนนี้จะเป็นอ่าเกรด Z ด้วยนะคะ เกรด Z เลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะจ๊ะอ่า เดี๋ยวน้องพาไปชมนะคะสำหรับ mu-x Elegant นะคะ ที่จอดอยู่ด้านหลังนะคะ ตอนนี้เกรด Elegant นะคะยังแบบว่าอ่าลูกค้าจะรอรถค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะคะอ่า แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ เมื่อกี้ที่น้องพูดค้างไว้นะคะสำหรับ งานโปรโมชั่นนะคะ งานมอเตอร์มอเตอร์โชว์ของเรานะคะ ทีมงาน Isuzu สยามซิตี้เรานะคะ จะเข้างานวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ มีนาคมนี้นะคะ เป็นวันเสาร์นะคะ ถ้าลูกค้าอยากเข้าไปชมรถนะคะ หรือรับข้อเสนอดีๆในงานนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้นะที่งานนะคะ อ่าถ้าลูกค้าท่านไหนไม่มีบัตรเข้างานนะคะ ก็ทักมาสอบถามเราได้นะคะอ่า inbox มาได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะสอบถามโปรโมชั่นในส่วนของโปรโมชั่น งานมอเตอร์มอเตอร์โชว์ที่จะถึงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเราจัดโปรพิเศษให้นะคะ โปรเดียวกับมอเตอร์โชว์แน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าซื้อรถช่วงนี้จองรถช่วงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถรับรถทันก่อนสงกรานต์แน่นอนนะคะ ก่อนสงกรานต์ลูกค้าได้ขับรถไปเที่ยวแน่นอนนะคะอ่า เพราะว่าถ้าลูกค้าท่านไหนมีโครงการจะออกรถนะคะ อยากรับรถก่อนสงกรานต์นะคะ น้องแนะนำนะคะ ทักมาสอบถามข้อเสนอของเราได้เลยนะคะ ทักมาสอบถามข้อเสนอของเรานะคะ ถ้าถูกอกถูกใจนะคะ รีบจับรีบจองนะคะ รีบจับรีบจองกันนะคะ เราจะได้ทำการจัดส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้นะคะอ่าและที่สำคัญนะคะในส่วนของ mu-x นะคะ ลูกค้าที่เป็นครอบครัว Isuzu อยู่แล้วนะคะ มีครอบครัวใช้ Isuzu นะคะ ก็สามารถได้รับส่วนลดตรงนี้นะคะ ถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะสำหรับรถกระบะนะคะ จะใช้ครอบครัว Isuzu ได้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่วนลดนะคะ รับกันไปเลยนะคะ และถ้าลูกค้านะคะ เป็นพนักงานนะคะ ผู้ผลิตชิ้นส่วนนะคะ ก็สามารถรับ ส่วนลดเพิ่ม สามหมื่น บาทเลยนะคะอ่าลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้น้องหน่อยนะจ๊ะกดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ อ่าเพราะว่าปกติแล้วเราจะไลฟ์ในช่องต่อตอนะคะ ยังไงรบกวนฝากช่องต่อตอของเราด้วยนะคะอีซูซุสยามซิตี้สาขาดอนเมืองนะคะ ในช่องต่อตอนะจ๊ะวันนี้พิเศษนะคะ น้องมาไลฟ์นะคะ แจ้งข้อมูลข่าวสารนะคะ ให้พี่ๆในเพจนะจ๊ะ และข่าวสาร ข่าวที่สองนะคะสำหรับงานดีๆนะคะของเรานะคะ ของเรานะคะจะมีจัดงานนะคะ meeting นะคะชบานะคะ ในวันที่ สามสิบ นะคะ ต่อเนื่องเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกไปที่เมืองทองธานีนะคะ ก็แวะเข้ามาชมที่ ตลาด ก็เรียกตลาดอะไรนะมิว อะ ตลาดมิดมาร์เก็ตนะคะ ตลาดมิดมาร์เก็ตนะคะ ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ตลาดมิดมาร์เก็ตตั้งอยู่ตรง ประตูกรุงเทพนะคะ ตรงแถวแถวประตูกรุงเทพนะคะอ่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากร่วม อยากร่วม เข้างานนะคะ ในงานนะคะของเราก็จะมีโชว์ต่างๆนะคะ จะมีบูธนะคะต่างๆนะคะ มีบูธอะไรนะคะ มีบูธ อะไรแต่งรถนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ของแต่งนะคะ สามารถแวะชมงานได้นะคะ วันอาทิตย์นะคะที่ สามสิบ มีนาคมก็คือสิ้นเดือนนี้นะคะ ที่ตลาดมิดมาร์เก็ตนะคะ ตลาดมิดมาร์เก็ตตั้งอยู่ประตูกรุงเทพนะคะ แถวแถวคปอของเรานี่เองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญเข้าร่วมงานกันได้นะคะอ่าก็ข้อเสนออ่าข่าวสารข้อมูลนะคะสองสองเรื่องแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องจะพามาชมรถ Elegant กันนะคะ ว่าในส่วนของ Elegant นะคะ ภายในเขามีอะไรบ้างนะจ๊ะ ภายในเขามีอะไรบ้างอ่ามาดูกันเลยอ่าโอเค นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น mu-x Elegant สีขาวมุกนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะจ๊ะ แต่ว่าของเรานะคะมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า จะมีสีดำนะคะ ตอนนี้บอกกระซิบบอกว่าเหลือคันสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้นะคะเชิญเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเองนะคะสำหรับ mu-x Elegant นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ อ่าภายนอกนะคะสำหรับ mu-x Elegant นะคะของเราก็จะมีอ่ากระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะ ฝั่งนี้ดีกว่าจะได้สว่างหน่อยนะคะ สำหรับลายล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นลายนี้เลยนะคะ ลายล้อแม็กนะคะอ่าจะเป็นลายล้อแม็กจะเป็นขอบ สิบแปด นะคะสำหรับ mu-x Elegant นะคะอ่าแล้วก็นี่เลยจ้า มีกระจกพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ด้านข้างตรงนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ mu-x Elegant นะจ๊ะอ่ะแล้วเรามาชมภายในกันค่ะ มาชมภายในกันนะจ๊ะสำหรับ mu-x Elegant เนาะนี่เลยจ้า ภายในนะคะเรียกว่าหรูมากๆเลยนะคะ สุดหรูเลยนะคะสำหรับภายในของ mu-x Elegant นะคะ ก็จะมีเบาะหนังมาให้แล้วนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เป็นแบบว่าสีแบบออกน้ำตาลแบบเทาๆนะคะ สีผู้ดีมากนะคะสำหรับ mu-x Elegant เนาะภายในเรียกว่าสวยเลยนะคะ มีหน้าจอนะคะ มีหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะคะ มีแอร์ออโต้นะคะ ปรับปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะอ่าแยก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 เขาเรียกว่าแยก ปรับระดับได้ทั้งสองสองสองปรับอุณหภูมิได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะสำหรับ mu-x Elegant นะคะอ่ามาดูด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ mu-x Elegant นะคะ ก็จะมี Step Sensor แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมันอาจจะว้าติดไปนะคะ นี่เลยนะคะ มี ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็มี Step Sensor เลยนะคะ เรียกได้ว่า mu-x ของเรานะคะ ตอบโจทย์ครอบครัวมากๆนะคะ รถค่อนข้างกว้างนะคะ ถ้าลูกค้าไปเที่ยวนะคะ สามารถพับเบาะราบได้เลยนะคะ นี่เลย สามารถพับเบาะราบได้นะคะ นี่เลยค่ะทั้งหมด อ่าสองแถวนี้นะคะ เรียกได้ว่าขนของได้นะคะ หรือลูกค้าที่ชอบแบบว่า ปิกนิกปิกนิกอ่าตั้งแคมป์อย่างนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าสามารถพับเบาะนะคะ อ่าราบเลยนะคะอ่าในส่วนของโปรโมชั่นนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเนี่ยน้องจะแถมเป็นพรม หก ดี วี ไอ พี ให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ น้องก็น้องก็จะอ่าปูพรมให้นะคะ เรียบเก็บเรียบเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะมี ตัวชาร์จไฟนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าไปเที่ยวนะคะแคมปิ้งนะคะ ก็เราจะมีตัวชาร์จไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ค่อนข้างสะดวกเลยนะคะสำหรับลูกค้าไปแคมปิ้งนะคะอ่า เรียกได้ว่า mu-X ของเรานะคะ ตอบโจทย์รถครอบครัวมากๆนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ที่คุ้มค่านะคะ คุ้มราคานะคะอ่านั่งได้ทั้งครอบครัวนะคะ กว้างมากนะคะ กว้างขวางใหญ่โตเลยนะคะอ่านี่เลยจ้า มาเลย นี่ค่ะมาดูด้านหน้ากันนะคะสำหรับ mu-X Elegant สีดำนะคะ ที่น้องแจ้งนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ ด่วนๆเลยนะคะ ทักเข้ามานะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาใน inbox เพจได้เลยนะคะ เราจะมีแอดมินนะคะ รอให้ข้อมูลลูกค้าอยู่นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ออกใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงแค่ประมาณ หมื่นเก้าพัน นั่นเองนะคะ ใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ โปรโมชั่นของแถมนะคะ ลูกค้าทักมาสอบถามหลังบ้านได้นะจ๊ะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่ถามขับโฟมาเมื่อกี้นะจ๊ะ ลูกค้าทัก inbox มาได้เลยนะคะ ของเรามีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ และเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ ลูกค้าสนใจ หนึ่งจุดเก้า หรือ สองจุดสอง นะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ แต่สำหรับ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตอนนี้นะคะมีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ลูกค้าลองอ่า add อ่า inbox เข้ามานะคะ สอบถามข้อมูลรายละเอียดหลังบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องคำนวณให้นะคะ ยอดผ่อนนะคะ จะใช้เงินดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดข้อมูลรับรองว่าลูกค้าถูกใจแน่นอนนะคะ อยากได้อะไรอยากเพิ่มเติมอะไรในส่วนของชุดแต่งนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจัดให้ลูกค้าได้นะคะ ทุกทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะต้องการอะไรนะคะ เราทำให้ได้นะคะอ่าและอย่าลืมนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ เจอกันนะคะในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ที่เมืองทองธานี แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนบอกว่าน้องไม่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สามารถเดินทางมาได้นะคะ ลูกค้าก็สามารถทัก inbox มาได้นะคะ โปรโมชั่นนะคะเราให้เหมือน งานมอเตอร์โชว์แน่นอนนะคะ โปรโมชั่นเดียวกันแน่นอนนะคะ โปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับลูกค้านะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถที่โชว์รูมนะคะ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิต เจ็ดสิบแปด นะคะ อยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะอ่า อยู่เลยอนุสรณ์สถานมานะคะ อยู่ก่อนถึงฐานทัพอากาศ ก่อนถึงสนามบินดอนเมืองนิดเดียวเองนะคะ หรือถ้าลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะคะ สามารถลงเครื่องได้นะคะ ลงเครื่องดอนเมืองแล้วก็นั่งรถต่อมาแป๊บเดียวนะคะอ่าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็อยากจะให้ inbox นะคะ สอบถามกันมาเยอะๆนะคะ เรารอให้บริการลูกค้าทุกท่านอยู่นะคะ รับรองค่ะ ลูกค้าถูกใจแน่นอนนะคะ บริการทุกระดับประทับใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้ายังไงเราต้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้ลาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ